สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับอยู่กับเนื้อหาเรื่องหนึ่งนะครับ ที่พี่บอยอยากจะแชร์นะครับ ตั้งแต่เริ่มทำเพจนะครับ ช่อง Boythemath เลยเนาะเกี่ยวกับเรื่องนะครับ การแยกตัวประกอบนะครับของพหุนามเนาะจริงๆ Series นี้ถ้าเด็กๆนะครับ เคยเห็นในช่องพี่บอยเนี่ยพี่บอยสอนมาเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ทั้ง ห้า เทคนิคสำคัญเนาะในการแยกตัวประกอบนะครับของพหุนามนะครับที่มีดีกรีนะครับสูงกว่าสองนะครับ ตรงนี้พี่บอยก็ ทำไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ จริงๆก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้ทดลองเรียนกันด้วยเนาะนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยพี่บอยก็มาทำ Series ชุดใหม่ใช่ไหมที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เรื่องปูพื้นฐานนะครับในจักรวาลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเอกนามพหุนามเนาะพี่บอยสอนเอกนามครบแล้วสี่ part นะครับ เด็กๆก็ลองไปฝึกฝนและฝึกทำดูได้นะ เรื่องที่พี่บอยอยากจะแชร์วันนี้ครับ คือมันเป็นปัญหาอ่ะที่น้องๆเนี่ยมักจะเจอกันบ่อยๆสำหรับคนที่เรียนนะครับ เรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามก็คือ เราจะต้องแยกตัวประกอบพหุนามที่มีเลขเยอะๆอ่ะจุดสำคัญนะครับ เลขเยอะๆอ่ะแต่ในที่นี้พี่บอยไม่ได้พูดถึงเลขหลักพันนะครับ พี่บอยเลขหลักร้อยนี่แหละ นะครับ แต่เป็นเลขที่เด็กๆมักจะแยกตัวประกอบยาก เอออ่ะพี่บอยให้ดูตัวอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ เด็กๆลองดูตัวนี้นะ ถ้าพี่บอยมีเลขนี้ x กำลังสองนะครับ ลบ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ลบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะ อันนี้พี่บอยดูเลขนี้นะ เวลาเด็กๆอยากจะแยกตัวประกอบใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันเป็นนะครับ พหุนามนะที่เป็นดีกรีสองใช่ไหม ปกติเวลาเด็กๆแยกเด็กๆก็ต้องทำไมครับ แยกออกมาเป็นสองวงเล็บก่อนแบบนี้เนาะ นะครับ ตามที่โรงเรียนสอนเนี่ยทั่วไปเลยนะ แล้วนะครับ หน้า x กำลังสองเนี่ยสัมประสิทธิ์มันเป็นหนึ่ง พอมันเป็นหนึ่งปุ๊บแสดงว่าพี่บอยแยกเป็น x กับ x อย่างนี้รอไว้ก่อนเลย ใช่ไหมเพราะเวลาเราคูณกลับเข้าไปเนี่ย x คูณ x มันจะได้ x กำลังสองถูกต้องป่ะ อ่ะแต่จุดสำคัญของข้อนี้คืออะไรครับ เวลาเด็กๆแยกตัวประกอบคือเด็กๆต้องไปหาตำแหน่งนี้ใช่ไหม นะครับ เลขที่อยู่ตำแหน่งสีเขียวเนี่ยเนาะหาเลขเนี้ยมาใส่ให้ได้ใช่ไหมครับ แล้วทำไมกันครับ นะ จับมา คูณกันตรงนี้ก่อน นะตามเส้นสีน้ำเงินเนาะ จับมาคูณกันตรงนี้ก่อนตามเส้นสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วต้องเอามาทำไมกัน บวกหรือลบกันแล้วให้ได้เท่าไหร่ครับ ค่าตรงกลางก็คือลบ สี่ เอ็กซ์ ถูกต้องไหมนะครับ และคูณกันนะครับ สีเขียวคูณกันต้องได้เท่าไหร่ครับ ตรงเลข สองร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะปกติ concept ทำเนี่ยเด็กๆพอจะรู้แหละว่าแยกแบบนี้นะครับ แต่จุดสำคัญคือเลข สองร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ อ่าดูเพลินๆมันจะเป็นเลขที่ดูดูง่ายใช่ไหม แต่พอเด็กๆคิดจริงอ่ะคิดไม่ออก เนี่ยปกติเวลาเราเจอเลขคี่เนี่ยเราก็จะบอกว่าทำไมครับเราก็ลองเอาสามหารใช่ไหมแต่เนี่ยเวลาหารสามอะนะครับมันหารไม่ลงเลขเนี้ยพอมันหลุดจากสามไปปุ๊บอ่ะเอาเลขอะไรดีล่ะมันก็คิดยากขึ้นถูกต้องไหมครับอ่ะวันนี้พี่บอยก็มีเทคนิคสำคัญอะนะอันหนึ่งนะที่สามารถเอามาช่วยแล้วกันถ้าใครใช้คล่องๆพี่บอยว่าคุ้มนะกับการที่เวลาเราเจอเลขที่มันมีหลักเยอะๆครับ นะใช้เทคนิคเนี้ยพี่บอยว่าทำไวกว่าเดิม อ่ะพี่บอยให้ดูเทคนิคหนึ่งเนาะ เด็กๆจำได้ไหมเรื่องกำลังสองสมบูรณ์นะครับ อ่ะพี่บอยโน้ตตรงนี้ก่อน กำลังสองสมบูรณ์เนาะ ก็คือเวลาเราพูดถึงกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยมันคือเราแยกตัวประกอบแล้วได้อะไรครับ ได้วงเล็บเหมือนกัน นะครับได้ตัวในวงเล็บเหมือนกันนะอันนี้พูดแบบภาษาง่ายๆนะเช่นเนี่ย เวลาเราแยกตัวประกอบเนาะเราอาจจะได้เป็นอย่างนี้ครับ a บวก b นะครับคูณกับ a บวก b แบบเนี้ยอย่างเงี้ยความหมายก็คือเราจะได้เป็นอะไรครับ a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นอะไรครับกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมซึ่งตัวนี้เวลาเด็กๆท่องจะได้อะไรครับ นะ a กำลังสองนะครับบวก สอง เอ บี บวก b ยกกำลังสองเนาะอันนี้คือสูตรที่เด็กๆเห็นที่โรงเรียนเลยนะครับสูตรนี้นะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับปกติเวลาพี่บอยสอนเนี่ยพี่บอยจะไม่ได้ท่องเป็น a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองเนาะพี่บอยจะชอบเป็นท่องเป็นอะไรครับหน้ากับหลังใช่ไหม พี่บอยจะท่องว่าเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนาะแต่คือเรื่องเดียวกันนะนะครับเรื่องเดียวกัน แต่กำลังสองสมบูรณ์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมเราอาจจะเจอเป็นพจน์แบบนี้เนาะก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ a ลบ b คูณกับ a ลบ b เนาะ อ่ะแบบนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ จะได้ a กำลังสองนะครับลบ สอง เอ บี นะครับบวก b ยกกำลังสองเนาะแบบนี้เหมือนกัน อ่ะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ โอเค อ่ะทำไมพี่บอยถึงต้องพูดตรงนี้ล่ะครับ เด็กๆสังเกตไหมเห็นไหม ลักษณะโจทย์เนี่ยนะครับมันดูคุ้นเคย อ่ะพี่บอยกลับไปดูที่โจทย์ใหม่ ถ้า โจทย์ตัวเนี้ยอ่ะพี่บอยขอ crop มานะ crop มาแค่ส่วนนี้นะครับ ถ้าพี่บอย crop มาส่วนนี้เด็กๆเห็นอะไรไหม อันเนี้ยถ้าเรามองเนาะ อ่ะถ้าเราลองเทียบดู ตัวเนี้ยมันก็เหมือนเป็นเท่าไหร่ครับ หน้ากำลังสองถูกไหมก็คือ x กำลังสอง ตรงกลางนี่คือเหมือนเป็นอะไรครับลบสองหน้าหลัง อ่ะลบสองนะหน้าแล้วก็หลังใช่ป่ะแต่หน้าเรารู้ไหมว่าคือเลขอะไรครับ อ่ะเรารู้ใช่ไหมมันคือตัวแปร x ใช่ป่ะหน้านะ อ่ะเพราะนั้นพี่บอยลบ พี่บอยรู้แล้วว่าหน้าเนี่ยพี่บอยต้องแทนเป็น x อืมต้องแทนเป็น x แต่หลังเนี่ยพี่บอยไม่รู้ แต่คำถามคือพี่บอยรู้ไหมว่าหลังคืออะไร ตอนนี้เราไม่รู้ อ่ะพี่บอยขอขีดตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ อ่ะพี่บอยกำลังเทียบสูตรนะ สองหน้าหลังนะครับ พี่บอยรู้ว่าหลังเนี่ยมันต้องเป็นเลขอะไรแน่ๆครับเด็กๆ มันต้องเป็นเลขสอง ทำไมเป็นเลขสองล่ะ เพราะชุดเนี้ยเวลาเด็กๆคูณกันน่ะ มันจะกลับไปเป็นลบ สี่ x เห็นป่ะ มันจะกลับไปเป็นลบ สี่ x แสดงว่าถ้าพี่บอยอยากจะแยกตัวประกอบได้ ข้างหลังต้องเป็นอะไรครับ บวกหลังกำลังสองแบบนี้ เนาะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะ หลังคือเลขสอง จะแยกตัวประกอบได้ ข้างหลังต้องเป็นหลังยกกำลังสองก็คือสองยกกำลังสองนั่นเอง ตามทันนะครับ เนาะ เนี่ยนี่เป็นที่มานะ นะครับ อ่า ว่าทำไมพี่บอยถึงต้องพูดเรื่องกำลังสองสมบูรณ์ เพราะพี่บอยเห็นความพิเศษของข้อนี้นะนะพี่บอยดูอยู่นะตรงนี้นะ จุดสำคัญนะ เพราะฉะนั้นพี่บอยใช้ตัวนี้นะครับ มาลองเทียบดูนะ อ่า เพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้ทำไงครับ อ่า พี่บอยพูดต่อ อ่ะ ขยับตรงนี้มานิดนึง แสดงว่าอะไร ถ้าพี่บอยอยากจะแยกตัวนี้ให้ได้ พี่บอยควรจะต้องเป็นอะไรครับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่ ถูกป่ะ ถึงจะแยกได้เนาะ แต่ปัญหาคืออะไรครับ โจทย์เนี่ยมันให้ลบสองร้อยยี่สิบเอ็ดมา ใช่ไหม มันให้ลบสองร้อยยี่สิบเอ็ดมา แต่พี่บอยต้องการบวกสี่ถึงจะแยกตัวประกอบได้ และแยกได้แบบกำลังสองสมบูรณ์ด้วย เพราะฉะนั้นพี่บอยก็ต้องการอะไรครับ พี่บอยก็ต้องการเนี่ยบวกสี่มาใช้งาน แต่โจทย์เนี่ยให้ลบสองร้อยยี่สิบเอ็ดมา อ่า แสดงว่าพี่บอยต้องทำไงครับ อ่า พี่บอยอยากได้บวกสี่ใช่ไหม อ่า พี่บอยก็ทำอย่างนี้ครับ ของเดิมโจทย์เนี่ยให้ลบสองร้อยยี่สิบเอ็ดมา พี่บอยต้องการบวกสี่นะครับ ถึงจะแยกตัวประกอบได้ พี่บอยก็ใส่บวกสี่เพิ่มไปเลย แต่พี่บอยลบสี่ทิ้งไปด้วยครับ มันจะยังได้เหมือนโจทย์อยู่ ตรงนี้คือส่วนที่เราจะเติมเพิ่มเข้าไปครับ นะ ตรงนี้นะ พี่บอยจะเติมเพิ่มเข้าไป ก็คือพี่บอยจะเติมบวกสี่เข้าไป และลบสี่ทิ้ง มันก็ยังกลายเป็นโจทย์เหมือนเดิม แต่มันทำให้เราแยกตัวประกอบได้ครับ แสดงว่าบรรทัดถัดไปนะ พี่บอยก็เลือกกลุ่มสิ พี่บอยก็เลือกเอากลุ่มที่เป็นบวกสี่มาใช้งาน เห็นไหม และพี่บอยเหลือตัวไหนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ ก็คือลบสองร้อยยี่สิบเอ็ดกับเท่าไหร่ครับ ลบสี่ที่พี่บอยเพิ่มมา พี่บอยก็มารวมกันได้เท่าไหร่เลย ลบสองร้อยยี่สิบห้าครับ นะ ลบสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ บวกกับลบสี่ได้ลบสองร้อยยี่สิบห้าเนาะ ตามทันนะครับ พี่บอย ขยับมาเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วนี่ไง ตัวหน้าพี่บอยจะแยกตัวประกอบได้เลยได้เป็นอะไรครับ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเนาะ ใช่ป่ะเพราะว่าก้อนนี้เราทำมาเนี่ยจากข้างบนเนี่ย หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังนะครับบวกหลังกำลังสอง นะครับเราจะได้เป็น หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็คือกลับมาเป็นสูตรนี้นั่นแหละ เห็นไหมพี่บอยแยกได้แล้ว ตามทันนะครับ สังเกตดูนะและลบสองร้อยยี่สิบห้า มันคือเท่าไหร่ครับ สิบห้ายกกำลังสองเพราะนี่คือกลุ่มที่เป็นตัวเลขง่าย ใช่ไหมตัวเลขสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยพี่บอยเชื่อว่าส่วนใหญ่เด็กๆมักจะนึกออกว่ามันคือเลขสิบห้ายกกำลังสอง มาเป็นตัวเลขง่ายเนาะเพราะฉะนั้นพี่บอยก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้ายกกำลังสองเลยแบบนี้ ตามทันนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆก็กลับไปดูเรามีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมนะครับที่เกี่ยวกับ การแยกตัวประกอบเนาะก็คือเรื่อง ผล ต่างยกกำลังสอง อ่าผลต่างยกกำลังสองนะครับเรามีสูตรนี้ใช่ไหมหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนาะ ก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเนี่ยนะครับจะได้เป็น หน้า บวกหลัง คูณกับหน้าลบหลังก็คือ a บวก b คูณกับ a ลบ b เนาะ เด็กๆเห็นอะไรไหมครับอันนี้เหมือนพี่บอยมองเป็นหนึ่งก้อน อันเนี้ยพี่บอยก็เหมือนมองเป็นอีกหนึ่งก้อน อ่าอันนี้เหมือนมองเป็นก้อน A อันนี้เหมือนเป็นก้อน B อ่ะเพราะนั้นถ้าพี่บอยใช้สูตรก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ หน้า บวกหลัง คูณหน้า ลบหลังครับ แบบนี้ โอเคเนาะบรรทัดนี้นะครับพี่บอยใช้สูตรนี้นะครับในการทำนะ นะเอามาใช้นะครับเอามาใช้งาน พอพี่บอยได้แบบนี้ปุ๊บนะครับพี่บอยก็ทำไมเลยรวมนะครับรวมค่ามัน อ่ะพี่บอยก็รวมตรงไหนอ่ะ นี่ไง ก็เอาลบสองอ่ะบวกกับสิบห้าก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ บวกสิบสาม นี่ ส่วนก้อนหลังล่ะพี่บอยก็เอาลบสองนะครับลบกับสิบห้าได้ ลบสิบเจ็ด ตามทันนะครับ พี่บอยทำไมได้แล้ว แยกตัวประกอบได้แล้วครับนี่ไงข้อนี้คำตอบคือ x บวกสิบสามคูณ x ลบสิบเจ็ดครับ อ่ะถ้าพี่บอยเช็ค ลบสิบเจ็ดคูณ x ได้ลบสิบเจ็ด x สิบสามคูณกับ x ได้ สิบสาม x นะครับพี่บอยมารวมกันได้ลบสี่ไหมได้ ได้ลบสี่เนาะ และนะครับสิบสามคูณสิบเจ็ดนะหรือสิบสามคูณลบสิบเจ็ดเนี่ยได้ลบสองร้อยยี่สิบเอ็ดไหมได้เนาะ เห็นป่ะอันนี้มันก็เหมือนเป็นเทคนิคนึง นะครับที่พี่บอยใช้อะไร กำลังสองสมบูรณ์ กับผลต่างนะครับยกกำลังสองมาช่วยทำโจทย์ข้อนี้ นะครับทำโจทย์ข้อที่ต้องแยกตัวประกอบที่มีเลขแปลกๆที่เราไม่คุ้นเคย หรือเลขที่มีจำนวนเยอะๆนะครับเด็กๆสามารถเอาเทคนิคนี้มาใช้ได้ นะในการช่วยแยกเนาะเอาจริงน้อยคนมากที่จะนึกออกว่าสองร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะเกิดจากสิบสามคูณกับสิบเจ็ด แต่ถ้าสมมุติข้อนี้เห็นไหมพี่บอยใช้บวกสี่เติมเข้าไปและลบสี่ทิ้งและลบสี่รวมกับลบสองร้อยยี่สิบเอ็ดได้ลบสองร้อยยี่สิบห้าเด็กๆจะรู้เลยมันคือสิบห้ายกกำลังสองมันจะทำไวขึ้น แต่จริงๆเทคนิคเนี้ยนะครับพี่บอยเคยแชร์ไว้แล้วตอนเราเรียนเรื่องอะไรครับ การแยกตัวประกอบที่มีดีกรีสูงกว่าสามพี่บอยจะเรียกเทคนิคนี้ว่าเทคนิคเติมพจน์หลัง ตัวเนี้ย อ่ะถ้าพูดนะครับด้วยเทคนิคที่พี่บอยเคยสอนไว้นะมันคือเรียกว่าการเติมพจน์หลัง นะครับเวลาดูพจน์นี่พี่บอยพูดง่ายๆอย่างนี้เนาะอันนี้พจน์หน้าอันนี้พจน์กลางนะครับแล้วก็อันนี้พจน์หลัง อ่ะเนี่ย นะเพราะฉะนั้น แต่เติมพจน์หลังเนี่ยวันนี้พี่บอยมาอธิบายง่ายๆนะครับในรูปแบบที่เด็กๆมักจะเจอข้อสอบสไตล์นี้บ่อยๆเนาะ ยังไงนะครับลองเอาตัวอย่างนี้นะไปลองฝึกทำดูกับเลขที่ไม่คุ้นเคย เลขหลักร้อยหลักพันนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปทอนเลขตัวนั้นนะครับเติมพจน์หลังและลองแยกตัวประกอบดูอาจจะทำให้เด็กๆนะครับทำโจทย์ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าใครมีเทคนิคดีๆนะครับเทคนิคเจ๋งๆเนาะแชร์กับพี่บอยได้นะครับที่คอมเมนต์เนาะช่อง YouTube Boythemath นะครับหรือพูดคุยกันได้ที่เพจ นะครับ Boythemath เหมือนกันพี่บอยตอบข้อคำถามนะครับ inbox อะไรคุยกันได้หมดสบายๆนะและเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในคลิปถัดไปวันนี้พี่บอยไปก่อนนะเด็กๆสวัสดีครับ